สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง eazycal ติว Calculus มหาลัยนะฮะ และวันนี้นะลูกสิ่งที่พี่จะมาติวน้องก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องของการหาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟเป็นยังไงใช่ไหมลูกอ่ะน้องมาดูรูปนี้ดีกว่าค่ะปึ๊บรูปนี้พี่เตรียมไว้แล้วจ้ะน้องมาดูรูปนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดสมมติลูกสมมติเนี่ยพี่มีกราฟ2เส้นใช่ไหมก็คือกราฟเส้นนี้กับกราฟเส้นนี้โอเคป่ะคะแล้วพอพี่มีกราฟ2เส้นแบบนี้ปุ๊บทุกคนเห็นทันทีค่ะพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟก็คือพื้นที่ไหนลูกก็คือพื้นที่นี้เลยใช่ไหมไอเนี่ยก็คือพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟทันนะฮะแล้ววันนี้เราจะมาหากันว่าเฮ้ยไอพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟตัวนี้หายังไงโอเคนะคะแล้วเวลาน้องจะหาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟเนี่ยน้องดูบนกระดานนะลูกเวลาน้องจะหาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟง่ายๆค่ะลูกน้องมี step การคิดแค่2 step นะฮะทีนี้2 step มีอะไรบ้างเริ่มจาก step ที่1ค่ะก่อนที่น้องจะหาพื้นที่น้องจำไว้เลยค่ะว่าน้องต้องหาจุดตัดกันของกราฟก่อนโอเคไหมฮะน้องต้องหาจุดตัดก่อนเพราะเวลาน้องจะหาว่าพื้นที่ปิดล้อมเป็นเท่าไหร่เห็นไหมพื้นที่ปิดล้อมเนี่ยมันจะปิดด้วยอะไรครับมันจะปิดด้วยจุดตัดของกราฟ นึกออกใช่ป่ะแล้วเวลาน้องจะหาว่าเฮ้ยจุดตัดของกราฟอยู่ตรงไหนน้องหาได้ไหมหาได้นะฮะน้องก็แค่เป็นไงลูกน้องก็แค่แก้2สมการ2ตัวแปรใช่ไหมฮะเพราะว่าจุดตัดเนี่ยก็คือจุดที่ x y เป็นไงลูกร่วมกันระหว่าง2กราฟนะฮะฉะนั้นเนี่ยอย่างโจทย์ข้อนี้น้องจะหาว่าจุดตัดเป็นเท่าไหร่นะครับน้องก็แก้สมการ2สมการนะลูกและสมการแรกก็คืออะไรจ๊ะ y เท่ากับ x นะฮะสมการแรกก็คือสมการของเส้นตรงตัวนี้ใช่ไหมฮะไอ้นี่ก็คือสมการที่1ทันพี่โนในขณะที่สมการที่2ค่ะลูกสมการที่2ก็คืออะไรคะสมการของเส้นโค้งตัวนี้และสมการของเส้นโค้งตัวนี้ก็คืออะไรลูก y เท่ากับ x กำลัง2นะฮะอีนี้ก็คือสมการที่2ทันพี่ไหมแล้วพอน้องได้2สมการนี้ปั๊บเนี่ยน้องจะหาว่าเฮ้ยสรุปจุดตัดอยู่ตรงไหนน้องหาได้ยังหาได้แล้วนะฮะน้องก็แก้2สมการ2ตัวแปรนะลูกและด้วยความที่ y กับ x เท่ากันฉะนั้นตรงไหนเป็น y พี่แทนได้ด้วยอะไรลูกแทนได้ด้วย x เลยโอเคไหมฮะแล้วพอพี่แทนเข้ามาปั๊บเนี่ยน้องดูค่ะน้องจะเล่นทีเป็น x เท่ากับ x กำลัง2ใช่ไหมจ๊ะแล้วพอน้องย้ายข้างเป็น0เท่ากับอะไรลูก x กำลัง2ลบ x นะฮะแล้วพอน้องดึงตัวร่วม x นิดนึงเห็นไหมเนี่ยมี x ร่วมกันน้องดึงออกมานิดนึงน้องจะได้เป็น0เท่ากับ x คูณ x ลบ1ใช่ไหมลูกฉะนั้นน้องจะสรุปได้ทันทีค่ะว่าเฮ้ยจุดตัดอยู่ที่จุดอะไรลูก x เท่ากับ0 1ทันพี่โน้2ตัวนี้คูณกันได้0แสดงว่าอะไรลูกตัวนี้เป็น0หรือตัวนี้เป็น0ทันนะฮะฉะนั้นน้องแจ้งทีค่ะว่าจุดตัดอยู่ที่จุดอะไรคะ x เท่ากับ0กับ1ทันพี่โน้แล้วจุดตัดอยู่ที่จุด x เท่ากับ0กับ1น้องดูค่ะถ้า x เท่ากับ0แน่นอนที่สุดy เท่ากับ0ใช่ป่ะเพราะ y กับ x เท่ากันนะฮะแล้วถ้าเกิด x เท่ากับ1 y ก็ต้องเป็นไงลูก y ก็ต้องเท่ากับ1ใช่ไหมฮะเพราะ y กับ x เป็นไงจ๊ะเท่ากัน ทันพี่โนฉะนั้นนะฮะ step ที่1ลูก step ที่1ของการหาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟคือน้องต้องหาจุดตัดก่อน โอเคนะฮะแล้วพอน้องได้จุดตัดเสร็จปุ๊บน้องก็กระโดดเข้าสู่ step ที่2ลูก step ที่2แล้ว step ที่2นะฮะถ้าน้องจะหาว่าเฮ้ยแล้วพื้นที่ปิดล้อมเป็นเท่าไหร่ง่ายมากเลยให้น้องซอยพื้นที่ย่อยออกมานึกออกใช่ไหมฮะแล้วพอซอยพื้นที่ย่อยเสร็จปุ๊บน้องก็เป็นไงลูกน้องก็ integrate เข้าไปจบเนี่ยน้องก็จะได้พื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟออกมาทันพี่ว่าแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่แล้ว e พื้นที่ย่อย dA เนี่ย e พื้นที่ย่อย dA หนูต้องซอยยังไงนะฮะแล้ววิธีการซอยพื้นที่ย่อย dA น้องดูบนกระดานนะลูกน้องซอยได้2วิธีโอเคไหมฮะนั่นก็คือวิธีที่1วิธีที่1น้องอาจจะเป็นไงลูกน้องอาจจะซอยอย่างนี้ก็ได้ดูนะฮะน้องอาจจะซอยอย่างนี้ก็ได้เนี่ย พี่ใช้สีอะไรดีใช้สีชมพูแล้วกันอ่ะน้องอาจจะซอยอย่างนี้ก็ได้นะฮะน้องอาจจะซอยเป็นพื้นที่แท่งสีชมพูเงี้ยเล็กๆออกมา นึกออกใช่ไหมฮะแล้วพอน้องเนี่ยหาพื้นที่อีแท่งสีชมพูนี้ถามว่าพื้นที่แท่งสีชมพูนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้นะฮะพอพื้นที่แท่งสีชมพูอ่ะพี่ขยายให้มันใหญ่ๆเลยจะได้เห็นชัดๆโอเคนะฮะพื้นที่แท่งสีชมพูก็คืออะไรลูกก็คือยาวตัวนี้ใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็คืออะไรฮะ y 2ลบ y 1ใช่ไหมฮะคูณกับกว้างตัวนี้แล้วกว้างตัวนี้ก็คืออะไรลูกเดลต้า x ทันพี่ไหมแล้วน้องก็เนี่ยน้องก็แค่หาเนี่ยหาพื้นที่สีชมพูค่ะกว้างคูณยาวใช่ไหมฮะแล้วพอน้องหาพื้นที่สีชมพูเสร็จปุ๊บน้องก็เป็นไงลูกน้องก็ integrate สีชมพูหลายๆแท่งรวมกันมองออกใช่ไหมฮะน้องก็จะได้อะไรจ๊ะน้องก็จะได้พื้นที่ ปิดล้อมออกมาทันพี่โนฉะนั้นน้องมาดูบนกระดานเลยฮะถ้าน้องซอยแบบที่1นะฮะก็คือซอยแนวตั้งก็คือซอยแนวตั้งน้องจะได้ว่าอะไรลูกน้องจะได้ว่า dA ตัวนี้ dA ตัวนี้นะฮะ dA ตัวนี้ จะเท่ากับอะไรลูกจะเท่ากับ y 2ลบ y 1ใช่ไหมฮะแล้ว y 2ลบ y 1อ่ะพี่ค่อยๆเขียนแล้วกัน y 2ลบ y 1แล้วก็คูณกับอะไรลูกคูณกับ dx ใช่ไหมเสร็จแล้วน้องก็เป็นไงฮะน้องก็ integrate ออกมานะจ๊ะแล้วน้องก็จะได้พื้นที่ปิดล้อมออกมาทันพี่โนแล้วเวลาน้อง integrate ดูนะฮะเวลาน้อง integrate y 2ลบ y 1 dx นะครับน้องจะหาพื้นที่ปิดล้อมก็คือน้องจะหาพื้นที่แค่ตรงนี้ใช่ไหมลูกฉะนั้นน้องต้อง integrate จากอะไรฮะ x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ1จริงปะใช่ไหมฮะพอน้องจะหาแค่พื้นที่สีเขียวอะน้องก็เอาแค่ x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ1จุดนี้ก็พอนะฮะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูกว่าเฮ้ย แบบที่1ที่หาพื้นที่ได้ก็คืออะไรคะก็คือซอยตามแนวตั้งนะแล้วน้องก็จะได้สูตรนี้ออกมา โอเคไหมฮะแล้วก่อนที่พี่จะแทนสูตรนี้ให้ดูน้องมาดูก่อนแบบที่2ค่ะลูกแบบที่2ที่น้องยังสามารถซอยได้แบบที่2ที่น้องยังสามารถซอยได้ก็คืออะไรลูกก็คือตัวนี้น้องดูบนกระดานนะเหมือนเดิมนะฮะจุดตัดคือจุด00นะฮะจุด00กับจุดอะไรฮะกับจุด11ใช่ไหมแล้วน้องก็จะหาพื้นที่นี้เหมือนเดิมนะฮะจะหาพื้นที่ปิดล้อมเหมือนเดิม โอเคนะลูก แล้วพอน้องจะหาพื้นที่ปิดล้อมนะฮะ สูตรก็สูตรเดิมเลย น้องก็หา a ได้จากอะไรลูก a ได้จาก integrate dA ใช่ไหม แต่วิธีการซอยแบบที่ 2 น้องดูนะ แทนที่น้องจะซอยแนวตั้งใช่ไหมฮะ แบบที่ 2 ที่น้องสามารถซอยได้ คือน้องเป็นไงลูก น้องสามารถซอยแนวนอนก็ได้ มองใช่ป่ะเนี่ยหาพื้นที่แนวนอนนี้ออกมา ทันนะฮะ แล้วพอน้องจะหาว่าพื้นที่แนวนอนเนี่ย น้องถามว่าพื้นที่แนวนอนเป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะฮะ น้องก็หาจากอะไรลูก กว้างคูณยาวใช่ไหมฮะ แล้วยาวตัวนี้ ยาวตัวนี้ ความยาวตัวนี้ก็คืออะไรลูก ก็คือ x 2ลบ x 1มองใช่ปะความยาวของเส้นนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือ x เส้นนี้ลบ x เส้นนี้ ทันใช่ไหมอันนี้ก็คือยาวนะครับ ในขณะที่สูงค่ะลูก สูงตัวนี้ก็คืออะไรคะ เดลต้า y ทันพี่ไหมฉะนั้นน้องเต้นทีค่ะว่า dA ก็คืออะไรลูก dA ก็คือ x 2ลบ x 1คูณกับอะไรฮะ dy ทันนะฮะฉะนั้นน้องเต้นทีค่ะว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเป็นซอยแนวนอนแบบที่2นะฮะ น้องเต้นทีเป็น dA ก็คืออะไรจ้ะ x 2ลบ x 1แล้วก็คูณกับอะไรฮะ dy โอเคไหมฮะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดน้องเอาไอ้พื้นที่แนวนอนเนี่ย หลายๆตัวบวกกัน ชัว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 น้องจะจำกัดเขตจากไหนถึงไหนลูก จาก y จุดนี้ถึง y จุดนี้เท่านั้น โอเคไหมฮะ ก็คือ y เท่ากับ0ถึง y เท่ากับ1โอเคเนาะฉะนั้นตัวเนี้ยน้องจะ Integrate จาก y เท่ากับ0ถึง y เท่ากับ1ทันนะฮะ จบ เนี่ยน้องก็ได้ตัวเนี้ยเป็นข้อสรุปนะฮะ ฉะนั้นเวลาน้องจะหาเนี่ยอันนี้พี่ขอเลื่อนแล้วกันปั๊บเลื่อนไว้ตรงนี้ปุ๊บนะฮะ เวลาน้องจะหาว่าเฮ้ยพื้นที่ปิดล้อมเป็นเท่าไหร่นะฮะ น้องจำไว้เลยฮะน้องมี step อยู่แค่2 step ลูก มี step อยู่แค่2 step ก็คืออะไรครับ1เป็นไงฮะ หาจุดตัดกราฟก่อนนะฮะ แล้วพอได้จุดตัดกราฟปุ๊บ2 2น้องหา a ได้จากอะไรลูก integrate dA ใช่ไหม แล้วอีตัว dA ตัว dA น้องก็เป็นไงลูก ซอยได้2แบบนะฮะ อันนี้ขอเลื่อนลงมาแล้วกัน ตัว dA น้องก็ซอยได้2แบบ ก็คือน้องอาจจะซอยแนวตั้งเนี่ย น้องอาจจะซอยแนวตั้ง หรือน้องอาจจะซอยแนวนอนก็ได้ ทันพี่นะฮะ โอเคเนาะ แล้วพอน้องเห็นภาพตรงนี้ปุ๊บ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ไหนๆก็มีสมการละ พี่ลองคิดข้อนี้ให้ดูได้ไหมได้ฮะ พี่จะลองคิดตัวนี้ให้ดูนะลูกคิดแบบซอยแนวตั้งให้ดูนะฮะ แล้วพอพี่จะซอยแนวตั้ง ไอ้ตัวนี้เอาออกไปก่อน ไอ้ตัวนี้เอาออกไปก่อน อ่ะ น้องดูบนกระดานค่ะ น้องถามว่าเฮ้ยพื้นที่ปิดล้อมเป็นเท่าไหร่ น้องก็หาจากอะไรลูก integrate y 2ลบ y 1 dx นะฮะ ซอยแนวตั้ง โอเคนะฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องแทนค่าเลยจ้ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลูก แทนค่าเลย มันก็คืออะไรลูก มันก็คือ integrate นะฮะ y 2นะฮะ y 2ก็คืออะไรลูก ก็คือ y ของเส้นบน ใช่ไหมฮะ y ของเส้นบน แล้ว y ของเส้นบนเท่ากับอะไรจ๊ะ เท่ากับ x นะฮะฉะนั้น y 2แทนด้วย x โอเคไหมเสร็จแล้วก็ลบกับ y 1นะฮะ y 1ก็คือ y ของเส้นล่างใช่ไหมฮะแล้ว y ของเส้นล่าง y เท่ากับอะไรลูก x กำลัง2นะฮะ y เท่ากับ x กำลัง2เสร็จแล้วตัวนี้เป็นไงลูก dx โอเคไหมแล้วน้องก็จำกัดเขตนะฮะน้องก็จำกัดเขตจาก x เท่ากับอะไรฮะ0ถึง1จบเลย มองออกว่าแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ น้องหา Integrate ตัวนี้ได้ยังหา Integrate ตัวนี้ได้ยังได้แล้วใช่ไหมฮะ Integrate ตัวนี้หมูมากพี่ย้ายมาเขียนตัวนี้แล้วกันนะฮะ Integrate ตัวนี้หมูมากน้องก็เป็นไงลูกน้องก็กระจาย Integrate เข้าไปทันพี่โนแล้วพอน้องกระจาย Integrate ปั๊บเนี่ยแต่ลูก Integrate ตัวแรกค่ะลูก Integrate x กำลัง2 Integrate x กำลังโทษค่ะ Integrate x ตัวแรกได้อะไรลูก x กำลัง2ส่วน2ใช่ไหม Integrate x ได้ x กำลัง2ส่วน2นะครับแล้วก็ลบกับ Integrate ตัวที่2 Integrate x กำลัง2ก็ได้เลยลูก x กำลัง3ส่วน3นะฮะแล้วตัวนี้ก็จำกัดเขตจาก0ถึง1ทันพี่ไหมแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องจะหาว่าเฮ้ยแล้วคำตอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่คำตอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่น้องก็เป็นไงลูกแทน x ด้วย1ใช่ไหมแทน x ด้วย1นะฮะแทน x ด้วย0นะฮะแล้วก็จับมาลบกัน โอเคเนาะแล้วพอน้องแทน x ด้วย1แทน x ด้วย1น้องก็ได้อะไรลูก1ส่วน2ลบ1ส่วน3นะฮะน้องแทน x ด้วย0ค่ะลูกน้องแทน x ด้วย0ก็ได้อะไรฮะได้0จริงไหมแทน x ด้วย0ก็ได้0ไม่ต้องไปคิดเลยนะฮะเนี่ยแทน x ด้วย0ก็ได้0ทันนะจ๊ะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยตอบได้แล้วค่ะเฮ้ยพื้นที่ปิดล้อมสรุปเป็นเท่าไหร่ฮะ1ส่วน2ลบ1ส่วน3ก็คือเท่าไหร่ลูก1ส่วน6โอเคไหมจบเนี่ยน้องก็ได้พื้นที่ปิดล้อมระหว่างกราฟออกมา โอเคนะฮะทันพี่โนะแล้วพอพี่ทำตรงนี้เสร็จปั๊บหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ แล้วถ้าเกิดพี่ Integrate แนวนอนล่ะ Integrate แนวนอนล่ะคำตอบยังเท่ากันไหมนะฮะน้องมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์สูงมากนะฮะพี่เชื่อว่า <laughs> หลายคนอาจจะไม่ถามไม่เป็นไรค่ะพี่อยากทำให้ดูลูก น้องก็ดูค่ะถ้าเกิดเรา Integrate แนวนอนล่ะ Integrate แนวนอนงี้ใช่ไหมคำตอบเท่ากันไหมเนาะคำตอบเท่ากันไหมน้องก็เป็นไงลูกลองมาเช็คดูค่ะพิสูจน์น้องดูนะฮะถ้าเกิดน้อง Integrate แนวนอนนะลูกพี่ทำต่อเลยเนาะน้องก็จะได้พื้นที่เป็นเท่าไหร่ครับ Integrate x 2ใช่ไหมฮะ x 2ก็คือ x ของตัวนี้ใช่ไหมลูกทันพี่เนาะแล้ว x ตัวนี้ก็คืออะไรคะ square root y มองออกไหม y เท่ากับ x กำลัง2ใช่ไหมลูกฉะนั้น x เท่ากับอะไรจ๊ะ x เท่ากับ square root y ก็คือ y กำลัง1ส่วน2นะฮะเสร็จแล้วลบกับ x 1ค่ะลูก x 1ก็คือ x เส้นนี้ใช่ไหมแล้ว x ตัวนี้เท่ากับอะไรลูกเท่ากับ y โอเคนะฮะเสร็จแล้วตัวนี้ก็เป็นไงฮะคูณกับ dy ทันพี่นะแล้วน้องก็ Integrate จาก y เท่ากับ0ถึง1โอเคไหมแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บจบแล้วค่ะเหมือนเดิมค่ะลูก Integrate เป็นไงฮะ กระจายได้น้องก็ Integrate ธรรมดาเนอะแล้ว Integrate y กำลัง1ส่วน2น้องก็ได้เป็นอะไรฮะ y กำลัง3ส่วน2หารด้วยอะไรลูก3ส่วน2ใช่ไหมฮะเลขชี้กำลังบวก1หารด้วยเลขชี้กำลังใหม่นะฮะ Integrate y ได้อะไรลูก y กำลัง2ส่วน2ใช่ไหมฮะแล้วน้องก็จำกัดเขตจากไหนถึงไหนคะ0ถึง1โอเคไหมแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้องจะหาว่าคำตอบเป็นเท่าไหร่อ่ะพี่ขอเปลี่ยนตรงนี้ก่อนละกันชีวิตจะได้ดูไม่งงมากหารด้วย3ส่วน2ตวัดมาเป็นอะไรฮะ2ส่วน3ใช่ไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะฮะเสร็จแล้วน้องก็แทน y ด้วย1นะฮะแทน y ด้วย0แล้วก็เป็นไงลูกจับมาลบกันนะฮะแล้วพอน้องแทน y ด้วย1แทน y ด้วย1น้องก็ได้อะไรจ้ะ2ส่วน3คูณ1ใช่ไหมลบกับอะไรฮะ1ส่วน2โอเคป่ะแล้วพอน้องแทน y ด้วย0แทน y ด้วย0ก็ได้อะไรลูกได้0นะฮะแล้วก็จับตัวนี้มาเป็นไงลบกันแล้วพอน้องจับมาลบกันปั๊บเนี่ยน้องเห็นไหมคำตอบที่ได้ลูกคำตอบที่ได้คืออะไรนะฮะน้องก็คิดเลขเลยจ้ะ2ส่วน3ลบ1ส่วน2ใช่ไหมลูกคอรนอคืออะไรฮะคอรนอคือ6นะฮะน้องจะได้ตัวแรกเป็น4ใช่ไหมลบกับตัวที่2คืออะไรฮะ3นะฮะฉะนั้นน้องจะได้คำตอบตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูกเป็น1ส่วน6เหมือนกันโอเคปะฉะนั้นน้องจะเห็นทันทีนะฮะว่าเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าน้องจะคิดแบบแนวตั้งหรือคิดแบบแนวนอนนะฮะขออย่างเดียวคืออะไรฮะคิดถูกนะ <laughs> คิดถูกคำตอบก็เป็นไงลูกคำตอบก็เท่ากันโอเคไหมทันพี่โนฉะนั้นสรุปค่ะลูกสรุปปั๊บเนี่ยน้องจะหาพื้นที่ปิดล้อมน้องจะหาพื้นที่ปิดล้อมอย่าลืมหากี่ step คะ2 step นะฮะจำให้ขึ้นใจเลย2 step 1หาจุดตัดนะครับ2เป็นไงลูก ซอยพื้นที่ย่อยแล้วก็เอามา integrate รวมกันโอเคนะฮะงั้นหลักการมีแค่นี้เอง